ผลลัพธ์ที่ทำให้เราได้เท่ากับที่เราแลกเปลี่ยนนั่นเอง ทั้งทั้งการกระทำแล้วก็ชุดข้อมูล ชุดข้อมูลคือเราเข้าใจทำการกระทำคือเราทำจนเราชำนาญ พอเราเริ่มชำนาญปริมาณของของตัวต้านที่ตัวของการที่เราเริ่มต้นกระตุ้นมันทรมาน รอบต่อไปจะทรมานน้อยลงน้อยลงน้อยลงและหายไปในที่สุด มันจึงเท่ากับผลลัพธ์ง่ายและไวมาก พอเราได้ผลลัพธ์ง่ายและไวมาก แล้วเราไม่มีต้นทุนของความทรมานหรือไม่มีแรงต้าน นั่นเท่ากับว่าเราได้มาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความรู้สึก พอเราได้มาหนึ่งความรู้สึก มันก็จะสะสมผ่านตัวกลาง ก็คือตัวจุยอ่ะ ไอตัวนอนคอนมันจะต้านไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคอรสอไม่มีแรงต้าน คอรสอไม่มีแรงต้าน ไม่ไม่มีค่าของการต้าน เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช้ภาษา พอมันไม่ใช้ภาษาเสร็จปุ๊บ มันก็ไปอะไรครับ ไปหยุดกึกที่บอทหรือบันทึก เมื่อกี้ใช้คำว่าสถิตอ่ะ พอมันไปหนึ่งแต้ม มันไปแต้มอ่ะ ถ้าเป็นแต้มภาษาคือไปหนึ่งสะสมแต้มบุญหนึ่งครั้งอ่ะ พอมันได้หนึ่งครั้งอ่ะ นั่นแหละครับ คือการที่คุณโกหกตัวเองไม่ได้ว่าคอรสอนไม่ได้มีอยู่จริง พอคุณโกหกตัวเองไม่ได้ อีตัวโกหกไม่ได้เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะอีตัวบอทมันไม่สามารถครอบงำอีตัวบันทึกตัวนี้ได้ อีบันทึกตัวนี้มันไม่มีบันทึกหรือมันไม่มีตัวบันเทิงอะครับ มันไม่มีตัวค่าที่จะแปลเป็นซ้ายและขวาเลยชอบไม่ชอบได้เลย มันเป็นค่าที่แม่งแบบอิสระมากอะ พอมันเป็นค่าอิสระมาก พอเวลามันเข้าไปในอาจมก้อนถมถุย หรืออะไรก็ได้ที่มันเหมือนกาขาวในกาดำอ่ะ เหมือนกาดำในกาขาวอ่ะ มันก็เลยไปทำให้ตัวอื่นๆน่ะ ถูกเปรียบเทียบ พอถูกเปรียบเทียบอ่ะ มันจึงเห็นภาพชัดว่า เฮ้ย เรารู้แล้วนี่หว่าเนี่ย คือคำว่าโกหกตัวเองไม่ได้ เรารู้แล้วนี่หว่าว่ามันสบายตัว พอรู้ว่ามันสบายตัวแล้วเราต้องรู้โดยที่เราไม่ต้องคิด เพราะถ้าคิดมันเป็นความเข้าใจใช่ไหมครับ เป็นความเข้าจำ แต่ถ้าเกิดรู้โดยไม่ต้องจำอ่ะ มันก็เป็นรู้ตัว ก็คือคอรสอนได้ พอคอรสอนได้ ผมก็นำเสนอเรื่องคอรสอนบอทเลยว่า ถ้าบอทมันปิ๊งวาร์ปมา เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยแม่งโคตรโฟลว์เลย แต่หาคนรู้ตามยากชิบหายเลย สองคือทำกำไรไม่ได้ หรือยังไม่ได้ทำเท่านั้นเอง เพราะเมื่อก่อนไม่ได้คิดที่จะทำอะไรแบบนี้ อะไรทำนองนี้ ขนาดศาสตร์ที่เขาอยากรู้กัน เขายังมีค่าศาสตร์เลยเนาะ ค่าคอส ค่าอะไร อะไรทำนองนี้ ก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ประมาณว่าคือใครทำใครได้นั่นเองอ่ะ ใครทำใครได้ ใครทำใครได้ ไม่ทำมันไม่ได้นะเว้ยคุณ นึกออกปะ โทรไปบอกเนี่ยทำไมอะไรคือ อะไรคือ อะไรคือจุดที่ทำให้คุณน่ะ ไม่เอาผิดลงโทษลงทัณฑ์ลูกหลาน มันไม่เหมือนคนอื่นนะ แฟนเมียคนอื่น ไม่ทำอะไรให้ก็ผิด แต่ถ้าเป็นแม่เป็นพ่อนี่โดนนะ แต่ถ้าเป็นแม่เนี่ยเอาผิดยากมากเลยที่จะเอาผิดลูกอ่ะต่อให้ลูกมันชั่วแสนชั่วมันยากมากเลยนะคุณ เนาะเพราะฉะนั้นคนที่ คนที่มีแม่ ที่ที่อะไรที่เป็นแม่จริงๆอ่ะเพราะว่าแม่สมัยใหม่เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไง แต่ถ้ามีแม่จริงๆที่ที่เป็นแม่แบบที่ผมเจอโอ้โหเป็นแม่แบบที่ผมเจอนี่คือแม่งแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เจอแม่แบบที่ตัวเองเจอด้วยอะไรเงี้ย นั่นแหละ เอ่อถ้าเป็นแม่แบบที่ทุกคนมีทุกคนเป็นอ่ะผมก็ต้องบอกว่าแม่ที่ดีที่สุดก็คือแม่แห่งสัจธรรมนั่นเอง สัจธรรมของแม่คือการที่แม่ไม่เคยคิดที่จะแม้แต่สักนิดจะเอาผิดลูกอ่ะถึงแม้ตีแม่ก็น้ำตาแตกได้ถ้าแม่ตีอ่ะ ร้องไห้ไปกับเราด้วยแล้วก็แบบที่ตีเพราะว่าต้องต้องทำต้องทำอ่ะยังไงก็ต้องทำไม่ทำมันไม่ได้ไปกว่านี้ มีที่ไหนอ่ะ ไม่เอาผิดแล้วเวลาตีเราก็ร้องไห้ได้ด้วยอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นแค่แม่เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นสัจธรรมที่ดีที่สุดก็คือกับแม่นี่แหละผมว่าสัจธรรมที่เราเอื้อมถึงได้นอกนั้นผมว่าถ้าเอื้อมถึงไม่ได้ก็ ก็อ้างอ้างเขาไว้ว่าเนี่ยอย่าไปอ้างเราว่าแต่เรามีแม่เราอ้างได้สบายเลยเพราะเราเจอกับตัว นั่นแหละจบ โอเคเนาะ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้เราไม่ต้องไปเดือดร้อนทางตรงทางอ้อมโลกใบนี้จะได้ช่องได้มาดิคุดเพราะเวลาจะวางอ่ะผมจะรู้ว่าเป็นคนวางคุณไม่ได้ค่อยวางกันก่อนหรอกผมก็จะแกล้งด้วยการตัดสายทันที โอเคจบบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเค